ZTV.
กลุ่มบริษัทบางจากร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือสนับสนุนทีมแข่งรถ เอเอเอส มอเตอร์สปอร์ต ต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 ส่งนักแข่งไทย เติ้ล ทัศนพล อินทรภูวศักดิ์ ลงแข่งขันรายการระดับโลก บางจากเป็นแบรนด์พลังงานของคนไทยที่มุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรมน้ำมันเชื้อเพลิงคุณภาพสูงมาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการทดสอบจริงในสนามแข่ง และยังมีกระบวนการควบคุมคุณภาพจากโรงกลั่นจนถึงมือผู้บริโภคเพื่อส่งมอบน้ำมันคุณภาพสูง ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมศักยภาพของคนไทยในทุกโอกาส เพราะมั่นใจศักยภาพของคนไทยว่าหากมีความมุ่งมั่นตั้งใจก็สามารถประสบความสำเร็จได้ เช่นเดียวกับที่บางจากที่ใช้นวัตกรรมพัฒนาจนได้ผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงของคนไทยที่มีมาตรฐานระดับโลกเช่นกัน
สำหรับปีนี้นะฮะเราก็ได้ส่งเติ้ลทัศนพลอินทรภูวศักดิ์นะฮะเข้าไปแข่งในรายการFIA F3 ซึ่งก็เป็นหนึ่งเดียวในคนไทยณขณะนี้ที่ได้ร่วมทำการแข่งขันในรายการนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทางทีมบางจากเนี่ยนะครับที่ได้เห็นความสำคัญแล้วก็ได้สนับสนุน เติ้ลเนี่ยไปแข่งขันบนเวทีระดับโลกเช่นนี้นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะฮะว่าเติ้ลจะสามารถสร้างชื่อให้กับประเทศไทยไม่มากก็น้อยนะฮะในวงการมอเตอร์สปอร์ตของบ้านเรานะครับ
ปีนี้แข่งอยู่ในรายการ FIA Formula 3 นะครับ เป็น Support Race ของ F1 ก็ฝากแฟนๆ ตามเชียร์ด้วยนะครับทีม PHM AIX Racing ครับ
ร่วมติดตามเชียร์พร้อมส่งกำลังใจให้ทีมแข่งรถ เอเอเอส มอเตอร์สปอร์ต ในทุกรอบการแข่งขันปี 2024 คว้าชัยชนะมาฝากคนไทยกันนะคะ